ไม่ใช่ถุงแบบ
สวัสดีจ้า มาหมกปลาช่อนใส่อั่น
รูปร่างจะเป็นอย่างนี้
ผักชีลาวเราพี่น้อง
ว่าที่เป็นสูตร
ใส่ผักชีลาวข่า
เสร็จแล้วค่ะ
ตะไคร้ใส่เข้าไป อิหยังก็ใส่ลงไป แป้งนัวของเราผสมเข้าไป ข้าวบอกข้าวเบือใส่เข้าไปนัวหากันนะพี่น้องเอ้ย เอาว่าแต่แซ่บๆเราก็เฮ็ดเอานะ
โอ้ยเป็นตาแซ่บแล้วนี่
ใส่หางใบตองหมกบาดเดียวปิ้งขึ้นโลด ว้าว แซ่บขนาด
ผักบ่หลายได้มีแต่เนื้อ
มีแต่ปลา ปลาตัวใหญ่แรงไปตกตักไปติล่ะ
แต่ว่าเฮ็ดกินเองเนาะบ่ได้เฮ็ด
ตักใส่ไป
บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดกินเอง
เขาเฮ็ดหมกปลา ลูกไผ่เพิ่นเฮ็ด ถ้ากินนำเขานี่ท้องร้องจอกๆอยู่นี่ล่ะ
ใส่เป็น ห่อหมกฮวก เพิ่นเอาไปฝากป้า
ใส่ผักชีลาวเรา
ส่วนผักชีลาว
อ่ะ
เอ้ย
ตกลมพัดตกลงมาแล้ว
ปิวไปหมดแล้วก็เก็บขึ้น
เก็บขึ้นมา ลมมันแรงแรง
ไปจี้ใส่
ลนไฟให้มันอ่อนๆน่ะบัดนี้
ใส่หลายก็บ่หลาย
ใส่ตอนสองตอนสามตอนน่ะใส่เข้าไป
โอ้บ่ต้องลนไฟดอก ข้าวเหนียวเลย ลงข้าวเหนียวเลยบ่ต้อง จบ มันต้องลนไฟก่อนแท้มัน ไฟเลย
หมกใส่อั่น ไปตกก็ได้มาตัวใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย ต้องแล่นบ่สีก บ่เอามีดปาดปาด
อ๋อต้องเสื้อกันหนาวไป
ลมแรงคักแรงแน่
ไป
เป็นหวัดนะน้องพลอย
หนาวใส่เลย
จามปีดปีดเป็นปีด
โอ้
โอ้ยฉีกหมดแล้ว
ขาววอดๆแล้วบัดนี้
มันเหี่ยวแล้วเนี่ย
มันเหี่ยวแล้ว ลมพัดมันก็เหี่ยวแล้วล่ะ
แต่มันฉีกไปหมดแล้วที่นี่
ลมพัดมันแตก
บ่ต้องไปเอาใบใหญ่ๆมาห่อมันพอดี
มาดูก่อน ทำไมไม่เอามีดมาปาด
ไม่ต้องมีดค่ะ
ปิดการ์ตูนให้แม่นะลูก แว่นตาอยู่ไส สวมแว่นให้แหน่บ่ได้เบิ่งแว่น
ดี ให้ไม่ยากหนูส่งให้ยาก
เก่งมากเลยลูกสาวแม่น่ารักมาก เป็นเด็กดีของแม่ย่านะเนี่ยลูกสาวนี้ ไม่มีใครน่ารักเหมือนลูกสาวเราแล้ว
ตอน ไปไม่ได้
ว่า
ตอนเล็ก
ไม่ห่อยังไงอ่ะ
ๆห่อยังไง
ห่อติเหรอห่อซอยแม่นะเว้ย
ห่อยังไง
ห่อยังไง ห่อยังไง ตองมันเล็ก
สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวยสุดหล่อเธอหลง บ๊ายบาย